คำกล่าวถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติ ในพิธีถวายพระพรชัยมงคล งานมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายพงศ์วิทย์ ภูวนาถปรีชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับช้าง พร้อมด้วยข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนบ้านทับช้าง อีกทั้งพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชวโรกาส กราบบังคมทูล แสดงความปรีดี เกษมโสมนัส เนื่องในวโรกาส ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา ครบรอบ เก้าสิบสาม พรรษา จึงนับเป็นวันมหามงคลยิ่ง สำหรับปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงเหล่าพระสงฆ์นิกรอย่างหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงอิสริยยศ สมเด็จพระบรมราชินี ผู้พระบารมีแห่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงตรากตรำพระวรกาย ประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของปวงประชาทั่วราชอาณาจักร พระมหากรุณาธิคุณเป็นที่ประจักษ์จารึกอยู่ในดวงใจของชาวไทยทั้งมวล ต่างล้วนแซ่ซ้องสรรเสริญในพระจริยวัตร อันเปี่ยมด้วยพระเมตตา กรุณา แห่งสมเด็จพระบรมราชินีนาถของประเทศไทย เนื่องในวโรกาสอันเป็นมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศสมานฉันท์ พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดทรงดลบันดาลอภิบาล และประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน มีพระราชสงฆ์มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำริดสมดังพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญ แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย ตราบจิรัติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ